คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเลยทางด้านของรองนายกธรรมนัสค่ะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์พร้อมสั่งด่วนค่ะเร่งแก้สารปนเปื้อนในแม่น้ำกกเดินหน้าฟื้นฟูแหล่งน้ำเชียงรายตั้งคณะกรรมการจังหวัดดูแลเข้มน้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายอามิน มะยูโซะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายนเรศ ธำรงทิพยคุณ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตรวจติดตามสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำกกณ เขื่อนเชียงราย ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองเชียงราย และเดินทางไปยังที่ว่าการอำเภอเวียงชัย เพื่อรับฟังปัญหาความต้องการในพื้นที่ พร้อมมอบสิ่งของและปัจจัยการผลิตเช่นมอบโฉนดเพื่อการเกษตร พันธุ์สัตว์น้ำ น้ำหมักชีวภาพปลาหมอคางดำ รวมทั้งป้ายปัจจัยการผลิตโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยต่ออีกว่าเขื่อนเชียงรายมีพื้นที่ชลประทาน 58,723 ไร่ในเขตอำเภอเมืองเชียงรายเวียงชัยและเวียงเชียงรุ้งซึ่งกรมชลประทานได้มีการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำกกเพื่อบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนและเก็บไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งรวมถึงเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่ระบบชลประทานในพื้นที่ลุ่มน้ำกกตอนล่างอย่างไรก็ตามจังหวัดเชียงรายยังประสบปัญหาจากภัยธรรมชาติและปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นน้ำท่วมดินถล่มโดยเฉพาะเรื่องสารตกค้างในแม่น้ำกกที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน
นอกจากนี้ค่ะยังได้พูดถึงฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรค่ะไม่ได้นิ่งนอนใจตนได้สั่งการให้กรมชลประทานเร่งพิจารณาการสร้างประตูระบายน้ำหรือฝายดักตะกอนบริเวณต้นน้ำก่อนเข้าสู่เขตอำเภอแม่อายเพื่อกรองและลดการไหลของสารปนเปื้อนก่อนเข้าสู่พื้นที่จังหวัดเชียงรายขณะเดียวกันค่ะก็ได้สั่งการให้กรมพัฒนาที่ดินกรมชลประทานและกรมประมงร่วมตรวจสอบคุณภาพทั้งน้ำดินและสัตว์น้ำในพื้นที่อย่างละเอียดเพื่อให้ประชาชนค่ะมั่นใจว่าทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยปลอดภัยต่อการบริโภคตลอดจนได้มอบให้กรมชลประทานค่ะหาแหล่งน้ำสำรองสำหรับอุปโภคบริโภคให้ประชาชนเชียงรายเพื่อไม่ต้องใช้น้ำหลักจากแม่น้ำกกแม้จะยังไม่เกินค่ามาตรฐานก็ตามค่ะ
ทั้งนี้ร้อยเอกธรรมนัสก็ได้รับฟังการสะท้อนปัญหาความต้องการของพื้นที่โดยผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นนำเสนออาทิโครงการปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยการขุดลอกหนองหลวงโครงการพัฒนาฟื้นฟูหนองหลวงโครงการก่อสร้างระบบสูบน้ำผ่านแม่น้ำกกด้วยพลังงานแสงอาทิตย์พร้อมสั่งการให้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนแก้ปัญหาและพัฒนาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายโดยมอบหมายให้นายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเพื่อเร่งดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและยืนยันว่าจะเดินหน้ายกระดับราคาสินค้าเกษตรให้สูงขึ้นภายใน 3 เดือนเพื่อแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วนให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคงขึ้นค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะจากการลงพื้นที่